ข้าเองเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วกัน
ขอบคุณพี่ใหญ่มากที่ติดคุกนี่อยากจะเจอพี่ใหญ่จริง
มันคงลือไปถึงข้างนอกอะสิ
ใช่พี่ใหญ่นี่เจ๋งจริงๆเลยอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้างในเบาๆหน่อย
ทำอะไรกันวะไอ้บ้าเปิดที่นี่แล้วกล้องหันไปทางนู้นแล้ว ทางนี้จะเล่นอะไรล่ะเฮ้ย กล้องไปทางนู้นก่อนไป ไปทางนู้นก่อน ไปทางนู้นก่อน
โอ้โหทุรนทุราย เฮ้ย ทุรนทุราย เป็นไง ทุรนทุรายน่าดูนะ ทุรนทุรายน่าดู
มึงทำอะไรกันเนี่ยฮะ
พี่ใหญ่อ๋อ
โอ้โหควรคาง โอ้โห ตายแล้วมั้งน่ะเฮ้ย ตายแล้วมั้ง
พี่ใหญ่ไอ้สัตว์ไม่ได้อยู่แล้ว
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เบาๆหน่อย
นี่มันในห้องขังนะเนี่ย
สักอยู่สักอยู่เบาๆ
โอ้โห เอาอีกแล้ว
โอเคอะมึงสักให้เสร็จเสร็จแล้วเงียบนะเว้ย
โอ้ยพี่ใหญ่ต่อพลังได้ไหม
ไม่ได้ มันข้ามวันไม่สมบูรณ์
โอ้โหพี่ใหญ่
มันยังไงกันเลย
โอ้
เฮ้ย แล้วเหรอ
โอ้
ตายโอ้
อะไรวะ
ยิงกันตายไปแล้ว
เรียบร้อยไอ้นั่นไอ้คนสักให้เมื่อกี้โดนเพื่อนยิงตายคานี่เลย
เขาอยากได้ของ
น่า
ไม่อยากอยู่ในคุกแล้ว
ครับ
สมน้ำหน้าหมดแล้วก็ไม่เสือกกลับดีแล้ว
จะออกหรือจะอยู่
จะออก